ปิ่น เก็จมณีฝากข้อความถึงหนิง ปณิตา หลังอันฟอลโล่ไฮโซจินจรินทร์ ต้องบอกว่าล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นได้ฝากข้อความถึงหนิง ปณิตา หลังอันฟอลโล่สามี พ่อของลูกอย่างไฮโซจินจรินทร์เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาสะดุ้งทั้งโซเชียล เมื่อปิ่น เก็จมณีได้เคลื่อนไหวโพสต์แคปชั่นสะดุ้งกลาง ไอ จี แรงที่สุดตั้งแต่เคยโพสต์มา โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความว่าเกิดเป็นแม่ต้อง strong ไม่ใช่สตอ พร้อมกับอีโมจิสตรอเบอรี่ และในเวลาต่อมาหลังจากเห็นโพสต์ ตัวแม่สุด strong อีกคนก็คือสาวหนิง ปณิตานั้นก็ทนไม่ไหว โผล่กลาง ไอ จี ของปิ่น เก็จมณี หลังโพสต์แคปชั่นเด็ดพร้อมสตรอเบอรี่ โดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่าชอบชอบ และล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นได้ฝากข้อความถึงหนิง ปณิตา หลังอันฟอลโล่สามี พ่อของลูกอย่างไฮโซจินจรินทร์ ซึ่งเธอนั้นได้เข้ามาตอบหนิง ปณิตาว่าแม่มีสติ strong ค่ะ